วันนี้นะคะขวัญจะมาทานเป็นอาหารไทยบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่โรงแรมไอบิสสีลมนะคะ โรงแรมนี้อยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะ ข้างๆก็เป็นตึกยูไนเต็ดนะ จะมาทานเป็นอาหารไทยบุฟเฟ่ต์นะคะ มื้อกลางวันก็คือเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองนะคะ และในราคาแค่ สองร้อยห้าสิบ บาทเน็ตแล้วด้วยนะคะ เมื่อตอนปีที่แล้วเนี่ยขวัญมาทานเป็นอาหารเซตนะคะ เป็นอาหารไทยอ่ะก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งตอนนั้นผมว่ารสชาติก็โอเค แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านมาปีนึงแล้วเนี่ยเขาทำโปรโมชั่นเป็น บุฟเฟ่ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ จะเป็นรสชาติจะเป็นยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยววันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ก็จะเป็นมา ห้าจ่ายสี่ด้วยนะ ก็ยิ่งคุ้มกันเข้าไปใหญ่ป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ ที่ห้องอาหารปรุงรสค่ะ โรงแรมไอบิสสีลมนะจ๊ะ อาหารทานเล่น นะ ขนมจีน ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นแบบว่าอาหารไทยนะคะ ด้านนี้ก็เป็นขนม แล้วก็เครื่องดื่มอยู่ตรงนู้น กลับมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยว ส้มตำหรือว่าพวกยำนะคะ ก็จะอยู่ด้านนั้น เริ่มจากอะไรดี เริ่มจากขนมจีนน้ำยาก่อนละกันนะ มีลูกชิ้นด้วยนะ ไม่ใช่น้ำยาธรรมดาธรรมดา รสชาติเขาก็แบบว่า กลางๆนะนุ่มๆ แกงเขียวหวานไก่นะ ไก่ที่นี่ก็เป็นชิ้นเป็นอันนะ ไม่ได้เป็นเศษๆ แล้วก็มีความเป็นเนื้อเนื้อนุ่มๆนะคะ เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน เออหอม หอมเครื่องแกงเขียวหวานแบบ จะแปลกกว่าที่อื่นอ่ะ เออจะไม่ไม่ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ได้ความหอมแล้วก็ ไก่ อืม อืมแกงเขียวหวานนี่ก็โอเค กลิ่นเครื่องแกงแบบเลิศ เดี๋ยวมาดูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กันหน่อย เมื่อกี้ตอนที่เราดูจากตรงนั้นอ่ะ มันก็ดูนุ่มๆนะ ตัวเส้นอ่ะ ดูเหนียวๆดี อืมหอม คนไทยนี่สุภาพ ดูพูดดีมากเลย เป็นอาหารไทย เหมาะเป็นอาหารไทย สุดๆ แล้วก็ของเขาก็ใช้ของคุณภาพดีนะ จากที่เราชิมมาสามอย่าง มาถึงน้ำพริกปลาทูกันบ้างนะจ๊ะ มีไข่ต้มนะ แล้วก็มีผักลวก อื้อเลย เต็มไปหมดเลย น้ำพริกเนี่ยมีความหอมปลาทูนะ ถึงเครื่อง ถึงรส ใช้ได้แหละ ใช้ได้ เพียงแต่ว่ามันไม่ออกหวาน มันออกเปรี้ยวกับเค็มนะคะ ก็ความแซ่บอะไร ได้เลยค่ะ เมี่ยงหมูยอนะจ๊ะ น้ำจิ้มน่ากินมากเลยอะ น้ำจิ้มแบบน่ากินอะ อืม อืม เขาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดที่ใส่ถั่วตัด อืม นั่นก็จะมีความหวานหวานเปรี้ยวๆ แล้วก็หอมมะนาวดี เป็นซีฟู้ดที่ไม่ปลอมอ่ะ โอเค อืม อร่อยอร่อย อันนี้ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ อืมอร่อย รสชาติเป็นปกติ ใช่มันมะม่วงโคตรเยอะ <laughs> มันมะม่วงเยอะมาก ปลาดุกผัดเผ็ดนะคะ ถึงเครื่องน้ำพริกถึงเครื่องเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ย อืมอร่อยเลยทำได้ มาถึงปอเปี๊ยะไส้เผือกกันบ้างนะจ๊ะ ก็นั่นแหละปอเปี๊ยะไส้เผือก อ่ะไส้เยอะอยู่ เมี่ยงคำนะจ๊ะอันนี้เป็นกลีบบัวจ้า อืมอร่อย อืมกำลังดี อันนี้ก็เป็นใบชะพูนะคะ อืมใครชอบเมี่ยงคำเนี่ย ต้องมาเพราะมันสะดวกอะเป็นคำๆมาให้แล้ว อยากใส่น้ำจิ้มที่ไหนใส่อยากใส่พริกก็เขาแยกไว้ต่างหาก งั้นสะดวกครกส้มตำของเรายังโล่งๆอยู่เลยนะยังไม่มีใครมาประเดิมนะจ๊ะ เราไม่ต้องทำเยอะเนอะเพราะว่ามัน อร่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> อ้าวแล้วตะบักตะบวยอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย ฮะ ดูสิ ดูมีความเป็นส้มตำแต่ชิมตรงนี้เลยแล้วกัน อืม รสชาติอะไรวะเนี่ย ฝีมือเราเอง ไม่อร่อยอ่ะก็เอามะนาวมาอีกหน่อย ตรงซุ้มส้มตำนะคะถ้าเกิดว่าเรามั่นใจว่าเราตำไม่อร่อย <laughs> เราให้พนักงานมาตำให้ก็ได้ นั่นน่ะเขาตำให้นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ อันนี้เป็นแตงโมปลาแห้งนะจ๊ะก็ไม่ได้หากินง่ายๆนะ อืม อืม ชื่นใจมาก แตงโมน้ำฉ่ำมาก อร่อย เออเมนูนี้โอเค ตอนนี้คนเริ่มเยอะนะคะตอนนี้คือเที่ยงตรง คนเต็มแล้ว <laughs> เรารีบไปตักอาหารก่อนนะคะเดี๋ยวอาหารหมดไหมไม่หมดนะเขาบอกว่าเติมเรื่อยๆอันนี้เป็นพะโล้ไก่นะคะเนี่ยไก่เขามาเป็นน่องๆอย่างนี้เลย ไม่ติดหวานนะคือมีความหวานนิดๆนะเพราะเพราะนั้นใครที่ไม่ชอบทานหวานเนี่ยสบายใจได้ แล้วก็มีความหอมพะโล้ รสชาติเขากลางๆดีแล้วก็หอมพะโล้มาก ใช้ได้ อืมอร่อยเลยล่ะ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลานะจ๊ะ น้ำซุปอร่อย ส่วนลูกชิ้นก็ ลูกชิ้นหนึบๆมันปลาจริงเหรอ ดูเป็นแป้งๆหน่อย แต่ก็กินได้ ก็ของคาวขวัญก็ชิมจนหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปต่อของหวานกันเดี๋ยวก็ขอกินให้อิ่มปลื้อก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปดูของหวานกันจ้ะ น้ำอัญชันเก๊กฮวย เออ เขาทำไม่หวานอร่อย อัญชันก็หอม ลาเต้ร้อนนะจ๊ะ ก็ใช้ได้นี่ อันนี้เป็นชาไทยนะจ๊ะ ไม่ไม่ได้แดงส้มๆเนาะ โอเคค่ะหอมชา น่าจะเป็นชาซีลอน อันนี้เป็นวุ้นกะทินะเหมือนมีความวุ้นน้อยมาก <laughs> แต่กะทิเยอะกว่าเป็นอาหารสุขภาพหน่อยๆนะเพราะว่าไม่หวานมาก และอาหารเขาก็จะไม่ค่อยติดหวาน อืมใช้ได้ วุ้นหอมมากกะทิหอม เราเห็นมีแค่น้ำแดงกับน้ำเขียวใช่ปะ อันนี้เอาน้ำแดงมานะ อืมขนมปังก็โอเคนะขนมปังไม่ได้เป็นแบบอาหารป่า ใช้ได้ สลิม สลิมก็บวมๆนิดนึง ส่วนผลไม้วันนี้ก็จะเป็นฝรั่งนะจ๊ะกับสับปะรดจ้ะ มีมะม่วงน้ำปลาหวานด้วยนะจ๊ะ มาสรุปกันดีกว่า อิ่มแปร่เลยนะคะก็ใครนะคะที่ชอบอาหารไทยนะของก็แนะนำที่นี่เลยค่ะโรงแรมไอบิสสีลมนะคะเขาชื่อเต็มๆเลยนะเดี๋ยวขวัญ <laughs> ขึ้นป้ายดูอีกทีหนึ่งนะ Ibis Stylebangkoksilom ใช่ไหมเออเออนั่นแหละนั่นนั่นนั่นอยู่ตรงเนี้ยใกล้ๆตรงข้ามกับโรงโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนนะคะเวลากินคือ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะจนถึงบ่ายสองเฉพาะแค่จันทร์ถึงศุกร์เท่านั้นมีที่จอดรถนะคะแต่ว่ารถก็ถึงเอาเข้าไปในลิฟต์นะคะแล้วก็มีเวลาจอดสี่ชั่วโมงบอกเขามากินข้าวนะเพราะจริงๆเขาให้แค่สองชั่วโมงและสำหรับนะคะรสชาติของอาหารนะถ้าในความเป็นอาหารไทยอ่ะขวัญว่าที่นี่ใช้ได้เลยทีเดียวนะคะก็กลมกล่อมหอมนะคะแล้วก็ละมุนรสชาติจะออกแบบว่าแนวผู้ดีผู้ดีหน่อยนะคะก็ถ้าใครชอบอาหารไทยก็ต้องแนะนำที่นี่แล้วก็ด้วยความที่มันแค่สองร้อยห้าสิบบาทอ่ะมันคุ้มมากแล้วนะเออแล้วอยู่ตรงนี้คือสีลมอ่ะนะคะแล้วก็ครบครันเลยแหละก็คือของข้าวของหวานอ่ะก็ยังคงเชียร์เป็นอีกที่หนึ่งนะที่ในราคาแค่ระดับสองร้อยกว่าบาทเนี่ยนี่เพิ่งเพิ่งจะเห็นเป็นโรงแรมที่สองเองนะที่ราคานี้นะคะแล้วก็ได้อาหารที่เยอะแยะหลากหลายขนาดนี้นะคะก็การเดินทางที่นี่นะคะถ้าใครไม่ได้ขับรถมาก็มี BTS นะคะกับ MRT นะคะ BTS ก็คือลงศาลาแดงนะคะ MRT ก็คือสีลมนะก็เดินนิดนึงนะจ๊ะ ก็ใครชอบอาหารไทยก็อย่าลืมที่นี่นะในราคาสองร้อยห้าสิบบาทเน็ตถ้วนรวมเครื่องดื่มแล้วนะจ๊ะไม่มีแวตไม่มีสวิตนะจ๊ะสุทธินั่นเอง ไปละวันนี้ไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย มันอยู่ในย่านออฟฟิศเนาะกลางวันเนี่ยมันก็จะมีพนักงานออฟฟิศมากินเยอะนะคะเพราะนั้นก็คือโทรจองมาก่อนก็ดีนะจะได้จะได้มีที่นั่งนะคะเอาแบบชัวร์ๆนะเพราะว่าราคานี้ก็สุดคุ้มเพราะหลังจากคลิปนี้ออกไปก็น่าจะคนเยอะขึ้นไปอีกนะจ๊ะ
For you, I'll show you all the stars. I'm all for you.
Give you a million flowers. I'm all for you. Show you my secret powers. I'm all for you.